เราก็ไปดื้อๆเลยครับเอาเนี่ยครับเอาสมการประสิทธิภาพไปใช้เลยนะครับ ทีนี้เขาให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างเขาให้ประสิทธิภาพมาแล้วนะครับเขาให้ งานไอ้กำลังสุทธิที่ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาความร้อนเข้าได้ถูกไหมครับก็แค่ย้ายข้างธรรมดาเนาะ ก็ความร้อนเข้าใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับ อะไรนะงาน output ใช่ไหมหารด้วยประสิทธิภาพใช่ไหมครับงาน output เราเท่าไหร่นะ ผมถนัดทดในหน่วยกิโลวัตต์นะครับผมก็จะแปลงเป็นกิโลวัตต์500เมกะวัตต์ก็คือคูณพันเข้าไปนะครับก็กลายเป็น500,000ถูกไหมแล้วก็เติมศูนย์ไปอีก3ตัวใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นกิโลวัตต์ใช่ไหม แล้วก็ หารด้วยประสิทธิภาพก็คือ 0.35 นะครับ ไอ้เลขประสิทธิภาพพวกนี้นะจำไว้บ้างก็ดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ที่คุณใช้งานอยู่ ทุกวันนี้ประสิทธิภาพมันก็ห่วยๆแบบนี้แหละนะ คุณใส่พลังงานเข้าไป100อ่ะคุณเอามาทำงานให้เป็นประโยชน์เนี่ยได้แค่ประมาณ 30% เองนะ30 30 กว่าประมาณนี้เลยนะครับประมาณ35นี่แหละ ก็ งั้นคุณก็กำลัง ทุกครั้งที่คุณนั่งรถขับรถขี่รถเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ ขับรถยนต์อะไรแบบนี้ มันคือคุณกำลังทำลายทรัพยากรทิ้งไป2ใน3นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันแค่1ใน3เองนะ เดี๋ยวลองกดเครื่องคิดเลขก่อนนะ500,000ใช่ไหมหารด้วย 0.35 นะครับ ผมได้เป็น 142857 นะครับ .143 แล้วกันนะ .143 นะครับหน่วยผมทดอยู่ในรูปกิโลวัตต์นะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาต่อครับหาปริมาณเชื้อเพลิงใช่ไหม นะหาอัตราการป้อนเชื้อเพลิงนะครับก็คือ เราได้อะไรนะ Q เท่ากับนี่เพราะฉะนั้นก็ m dot ก็คือเอา Q ตั้งและหารด้วยค่าความร้อนถูกไหมครับ เมื่อกี้ความร้อนเราได้มาแล้วแสนกว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ค่าความร้อนก็คือ 25,000 ใช่ไหม กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ไส้ในตรงนี้มันคือกิโลจูลต่อวินาทีใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมใช่ไหม เดี๋ยวไอ้กิโลจูลกับกิโลจูลมันจะตัดกันใช่ไหมครับแล้วไอ้กิโลกรัมอันนี้มันก็จะถูกตวัดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน่วยมันก็จะออกมาเป็นกิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ ได้เท่าไหร่ตัวนี้ใช่ไหมหารด้วย 25,000 นะครับ ได้ 5.7143 กิโลกรัม ต่อวินาที แต่เขาถามอะไรนะ ต่อชั่วโมงใช่ไหมครับและจริงๆถ่านหินเขามักจะพูดกันเป็นตันด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเดี๋ยวแปลงเป็นชั่วโมงก่อนนะ แปลงเป็นชั่วโมงทำไงครับ ถ้าจะแปลงเป็นวินาทีให้เป็นชั่วโมงใช่ไหมก็คือ ผมก็จะทำแบบนี้ผมก็จะเอาเลขแปลงหน่วยมาใส่นะครับ 3,600 วินาทีใช่ไหม ต่อ 1 ชั่วโมงใช่ไหมผมทดแบบนี้เพราะอะไรทดแบบติดหน่วยไว้ข้างหลังเพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวผมจะได้เห็นว่า อ๋อวินาทีมันตัดกันนี่ไง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลือเป็นกิโลกรัมต่อชั่วโมงได้นี่ไงนะครับ ผมก็คูณ 3,600 นะครับ มันก็จะดูเยอะเลยนะมันก็จะดูแบบถ้าเป็นกิโลกรัมนะจะดูเยอะเลยคือ 20571.43 นะครับกิโลกรัม ต่อชั่วโมง ถ้าจะเขียนให้เป็นตันก็จะได้แบบสั้นลงหน่อยตันนี่เราน่าจะคุ้นเคยเราก็จับหารพันไปเลยใช่ไหมก็จะได้ 20.57 ตัน ถูกไหมครับ ง่ายไหม ง่ายมากนะครับ นั้นหลักการมันก็แค่นี้นะครับก็คือถ้าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนนะเราก็มองเรื่องเนี้ยเส้นทางการไหลของ พลังงานให้ออกนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนก็คือเนี่ย รับความร้อนมาก้อนหนึ่งนะครับจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูง เข้ามาผ่านอุปกรณ์สารพัดที่อยู่ในเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ แล้วก็ส่ง งานออกมาเป็นบวกนะครับเสร็จแล้วก็มี ความร้อนก้อนหนึ่งนะครับทิ้งไปให้แหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำนะครับเช่นบรรยากาศเช่นน้ำระบายความร้อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็เข้าใจว่าประสิทธิภาพนะก็คือเอา output ตัวนี้นะครับที่สิ่งที่เราอยากได้นะครับ เทียบกับ input คือสิ่งที่เราต้องลงทุนใส่เข้าไปนะครับ คอนเซ็ปต์มีแค่นี้นะครับ